ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง MixtyX นะครับ อยู่ในเกม Pokemon Unite วันนี้เราจะมาเล่นตัว Pikachu นะครับ ที่ได้รับการ buff มาใหม่นั่นคือสกิล1นะครับ เป็นสกิล Thunder ที่อัปเกรดจากสกิล Thunder ธรรมดามา นั่นคือสกิล Thunder Shock นะครับ อัปเกรดเป็นสกิล Thunder ตอนเลเวล4นะครับ ซึ่งเป็นการ buff ที่ทำให้ damage สกิล Thunder นั้นรุนแรงมากนะครับก่อนที่คนว่าทุกครั้งที่มีคนหยิบ Pikachu จะทำให้ทีมแพ้นะครับ ผมว่าตอนนี้มันก็ค่อนข้างมีบทบาทในการทำ damage ที่เยอะขึ้นนะครับ แต่ว่า Pikachu มันจะเล่นยากตรงที่ถ้าเราเล่นสาย Thunder มันก็จะไม่มีสกิลเอาตัวรอดนะครับ มันเป็นตัวที่เอาตัวรอดยากจะต้องอาศัยการ poke สกิลจากระยะไกลนะครับ คือการต้องรักษาระยะให้ดี อย่าให้ศัตรูเข้ามาใกล้มากนะครับ หรือให้เขา รู้จุดที่เรายืน เพราะจะทำให้เขาเข้ามาล้วงเราได้ง่ายมาก และมันก็จะทำให้ทีมเราขาด damage ไปเลยนะครับ โอเคครับ ก่อนที่ไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับคลิปนี้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมคลิปกันได้เลยครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกมนะครับ วันนี้เรามาเล่นตัว Pikachu นะครับ หลังจากที่ได้รับการ buff สกิล Thunder มานะครับ ซึ่งทำให้ damage นั้นเพิ่มขึ้นมา ประมาณ 2-3 พันนะครับ ถ้าเราเอาเวล15เนาะ ก็ประมาณ 10% 15% นะครับ damage ที่เพิ่มขึ้นมา ยังไงครับนั่น จะแย่งได้หรือเปล่า แย่งได้ปะนะ ไม่ทันได้ดูว่าได้ลูกบอลหรือเปล่า น่าจะไม่ได้นะครับ ลูคาริโอน่าจะได้ไป เพราะว่า ตัวลูคาริโอเป็นตัวที่ลัด พวก มอนป่าเงี้ยได้ดีนะครับ เพราะว่าสกิล base damage เขาแรงนะครับ ยาโดรันก็ดีนะครับ แต่ว่า มันต้อง รู้คนรู้จังหวะนิดนึงว่ามอนจะตายตอนไหน แล้วก็ ชาร์จสกิลยิงน้ำไป เฮ้ย Thunder ไม่ได้เอ้ย ไม่ใช่ ลูคาริโอไม่ได้ชูด โอ้ ตายไปแล้ว มาแล้วว่าแอปโซ เราเวล4เรามีสกิล Thunder พยายามอย่าหนีนะครับ เจอแอปโซอย่าหันหลังให้เขา เพราะถ้าเราหันหลังให้เขานี่เราจะตายได้ เฮ้ย ทำไมมันฮิวเลือดได้เรื่อยวะเนี่ย อ๋อ ตายอยู่ ผมอยากไปช่วยยาโดรันนะ แต่ เขาน่าจะรอดมั้ง แสดงว่า ตัวนิมเฟียเมื่อกี้เขาเอา Focus Band มาแน่เลย เลือดเด้งขนาดนั้น โอเค เราได้ ตอนนี้เราก็รอเลเวล6เพื่อได้อีก skill หนึ่งมานะครับ ซึ่งทำให้ combo กับสกิล Thunder นะ Thunder มันจะเป็น damage 4-5 ฮิตนะครับ ถ้าโดนไม่หมดมันก็จะรู้สึกว่าไม่ค่อยแรงนะ เพราะฉะนั้นเราต้อง ใช้ skill ที่ทำ CC ใส่เขาก่อนนะครับ แล้วก็ใช้สกิล Thunder มันถึงไม่เหมาะกับ Tackle Volt นะครับ ยังไงนะเนี่ย จะตายแล้วเนี่ย ยังไม่เวล7เลยเหรอเนี่ย น้องกบนินจาเกโคกะเรา ทำไมเขาไม่ไปฟาร์มให้เวล7ก่อนนะ เพราะถ้าออกมาแก๊งรอบ2เนี่ยผมว่าควรจะเวล7ได้แล้วนะ เฮ้ยพุ่งมางี้ก็ช็อตไหมเนี่ย ช็อตไปเลย ตายอยู่ เพราะว่าเกโคกะเนี่ยพอเวล7นะครับ มันค่อนข้างเก่ง เฮ้ยเข้ามางี้ก็ตายครับเนี่ย เนี่ยมันเลือดมันเด้งนะครับ แสดงว่าเขาใส่ Focus Band มาปะ ค่าอย่างยากอะ แต่ damage เขาก็จะขาดนะครับ เว้นแต่เขาจะ ให้เพื่อนเข้าก่อน เราน่าจะเก็บก่อนที่2คนนั้นเขาจะมาช่วยเรานะครับ ตอนนี้เราได้สกิล Thunderbolt แล้วก็สกิล Thunder มานะครับ combo กันอย่างรุนแรง เราจะขึ้นไปเอาโรตอมนะครับ ตอนนี้โรตอมได้รับ buff มาใหม่ นั่นคือการที่ เมื่อโรตอมตายนะครับ จะทำให้วิ่งเร็วแล้วก็โจมตีแรงขึ้น และ buff ก็อยู่นานขึ้น 5 วินาที โอ้โดนโคตรแรง ครึ่งหลอดไปดิ เอ็ดเบิร์นโดนครึ่งหลอดเพราะไม่เบานะครับ ตายแล้ว ยิงแช่สกิล Thunder ก็ ตายครับ เอาลูคาริโอไม่ได้ชูด เมื่อกี้ถ้าลูคาริโอได้นี่น่าจะระเบิดป้อมไปแล้ว เราได้อยู่ในมูฟแล้ว เขา ulti ไปแล้ว แต่ผมยังไม่อยากใช้เลย นิมเฟียมันมี Focus Band นี่มันป่วนจริงๆเลย ชูดไปเราไม่มีบอล เก็บพึ่งให้หมดแล้วก็โรตอมนะครับ ยังไงเนี่ย ข้างล่างไม่มีใครกันเลย อ๋อมียาโดรัน ยาโดรันเขาอะไรเซิร์ฟ ทำ damage ได้อยู่นะครับ กำลังมาครับ เรียบร้อย เพราะถ้าเมื่อกี้ผม ไม่ใช้ Eject Button มาน่าจะ ฆ่าเขาไม่ทันนะครับ ผมกลัวตัวยาโดรันจะตายด้วย คือถ้าเราจะฆ่าเขาได้ผมว่ายาโดรันจะโดนเตะสวนนะครับ เอาเราไปจับอะไรตรงนั้นครับนะเพื่อนกลับหมดแล้ว จับฟรีครับ สำหรับตัวยาโดรันเรา นี่ละ น่าติมากเลยเมื่อกี้ช้าไป นี่ครับโซนไปดิ เลือดน้อยกันหมด ตายครับเนี่ย เข้ามาคนเดียวเพื่อนไม่กล้าเข้า เพื่อนไม่มีเลือด ทูได้เหรอ ผมจะทำ damage เอาละกันโอ้ยจะตายแล้วเนี่ย หลบ ไม่รอแล้วเฮีย ไม่มา เพื่อนเขาบวกกันไม่มาแล้วครับฟาร์มอยู่เหรอ ป้อมแตกก็ไม่สนใจใช่ไหมเนี่ย สายเขาอยากจะฟาร์มมากกว่ารักษาป้อมนะ ชูดได้ยังก็ชูดได้ ผมว่าเราสู้ได้นะเรามี support แล้วก็แท้งเนี่ย เฮ้ยยังไม่มีใครมาซ้อนสักทีเลย ตีกันตั้งนาน อุ้ยอย่าไปตีพูลินนะครับ ถ้าเราตีพูลินเท่ากับเราจะหลับเลยนะฮะ เรียบร้อยน้องกบโชว์ตายไปเนี่ย หลับไปดิ นั่นไง ว่าแล้วไปตีพูลินก็หลับดิอ้าวผมตายแล้ว ทะลุมาถึงนี่เลยวะ ไปยืนทำอะไรเนี่ยวาตาชิระกะ คือ จะไม่มาช่วยเพื่อนบอกว่า จะไปตีกันทำไมเอาโรตอมสิ คือก็ไม่ได้อยากตีแต่เมื่อกี้ นายโดนตีอยู่ไม่ใช่เหรอเราก็เลยไปช่วย เผลอแป๊บเดียวมายืนรอนี่แล้ว โอ้ตาย เฮ้ยมีแอปโซด้วย แอปโซก็ตายไปแล้ว skill โคตรแรง โชนจากระยะไกล สายนี้ไม่เน้นตีธรรมดานะครับ เน้น skill อย่างเดียว เพราะว่า Pikachu มันตีธรรมดาไม่เก่งอยู่แล้ว เมื่อกี้มีแอปโซอยู่ตรงนั้นน่ะ ช่องไหนว่าช่องล่าง เฮ้ยเรายื่นหน้ามางั้น อะไรนั่น โทรไม่ออกไป เดี๋ยวเราลาเต่าให้ support ได้เต่าอีก อุ้ยเด้งเด้งนิมเฟียไม่ได้ขยับ ถือกับเราฮะ ได้ข่าวว่าถือเหรอ ไปนู่นแล้ว รวมที่ทันเดอร์ครับ ไม่ต้องไปไหนแล้วฮะ ตอนนี้เรามี Unite มี ulti มีอะไรครบแล้ว เพื่อนเรา มีแค่ลูคาริโอที่มี ulti เฮ้ย เราจะไปเปิดทันเดอร์ทำไมนะ อ้าวจับงี้ก็โดนนี่ฮะนะ ไปกลับบ้านไป เติมเลือดมาใหม่ โอ้ยพอแต่ชิรกะก็ตายแล้ว ulti มัน ulti พอดีอะ ถ้าเรา ulti ไปแล้วเขามี ulti นี่คือแบบติดโล่มาเลยนะ ตายปะเนี่ย มีตายสักตัวไหมเนี่ย ผมไม่อยากจะตีผู้ลินเลย ถ้าอยู่ในระยะเราจะหลับนะ บอลทำเลย ตัวเขาลูคาริโอ เดี๋ยวเราเป็น support อยู่ข้างหลัง เอาผมมายืนพุ่มนี้ดีกว่า เพราะเดี๋ยวเขาจะมาจากด้านล่างแล้วจะโดน ตายห่า จะโดนดักฆ่า โอเคครับ ตอนนี้เราสกอร์นำนะครับ ดูจากตรงสัญญาณเตือนที่มาขึ้นเมื่อกี้ครับ สีเขียว ถ้าสีเขียวคือเรานำไง มันจะขึ้นตอน2นาที แล้วก็5นาที แล้วก็1นาทีนะครับ ยาโดรันจับให้ แต่ว่า เข้าไปไม่ถึง เจอบูริน ยังไงเนี่ย ฆ่าบูรินซะ ทุกคนไม่มีใครอยากตีบูรินเลย มันยืนป่วนเนี่ย มันหลับจังเลยฮะ ตายไปแล้ว จะเปิดจริงเหรอทันเดอร์ แอปโซอยู่ไหน โซอยู่นู่น เอ้ย ผมตายแล้วปะเนี่ย เฮ้ย ยังไม่ตาย ยังรอดอยู่ แอปโซ ulti นี่ก็ ulti เอาตาย เขายอมแพ้ไปแล้วครับ พอเวลาหมดพอดี เขาไม่ได้ แอบไปดังเลย ผมว่าถ้าเป็นโลคาริโอแอบไปดังก็ดีนะ เพราะตัวมันเอาตัวรอดง่าย ก็จบแล้วครับสำหรับการเล่น Pikachu หลังจากที่ nerf มา เอ้ย หลังจากที่ buff มี buff มาใหม่นะครับ คือสกิล Thunder ทำให้ damage แรงขึ้นนะครับ คือเขา buff มาอีกสกิลนึงครับ นั่นคือสกิล Volt Tackle นะครับ นั่นคือสกิลพุ่งชนของ Pikachu นั่นเอง แต่ว่าผมว่ามัน damage ไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่ แล้วมันก็เป็น one target ด้วย เพราะว่าเกมเนี้ยข้างไหนที่มีสกิลหมู่เยอะนะครับ ตัวไหนที่มีสกิลหมู่เยอะ มันจะค่อนข้างเล่นได้ดี เพราะส่วนใหญ่มันจะ fight กันตลอดไง fight เป็นทีม เดี๋ยวเราก็ไปดู damage นะครับว่า ตอนนี้เราทำ damage ไปเท่าไหร่ ค่าไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ damage 31% นะครับ เท่ากับ 86,000 ก็ถือว่าเยอะนะครับ เราพยายามไม่ตายครับ ผมเล่นแล้วตายน้อยมาก ถึงได้ทำ damage ได้เยอะขนาดนี้ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ